สวัสดีค่ะ อิมเองนะคะ นี่วันนี้อิมมากับ Sha-ke8 ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆอ่า นี่ เป็นนวัตกรรมใหม่ผลิตจากรังไข่ของปลาแซลมอน ใช้แล้วเป็นยังไง อ่า เด้งจ้า หน้านิ่ม แล้วก็ลดฝ้าสิวจุดด่างดำนะครบวงจรวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแพ็กเกจเป็นยังไง ปกติอิมอะทำงานครบเจ็ดวันก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลผิวหรือว่าเข้าคอร์สนู่นนี่นั่น ตัวเนี้ยเจ้า Sha-ke8 เนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีเลยของอิม และอิมก็ใช้ดีแล้วก็อยากมาบอกต่อเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆใช้กัน เรารู้สึกว่ามันโอเคอ่ะ นี่เปิดให้ดู เนื้อนะคะ เนื้อโฟมจะเป็นแบบว่าครีมแบบว่าเป็น นี่เทสให้ดูเลย ทาทาทาเห็นไหมก็จะกลืนกับผิว และที่สำคัญหอมมาก สดชื่น อ่า ใช้ง่ายเพื่อนๆวันละสองครั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอน ที่ขาดไม่ได้เลย มีอย.รับประกันนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ เขามีอย.รับประกันนะ สิ่งดีๆเราก็มาบอกต่อเพื่อนๆเนาะอย่าลืมนะ ไปซื้อใช้กันนะ ไปละ บ๊ายบาย